ข้อ 109 ก็ในคำว่ายังตนผู้ตระหนี่ให้ตั้งอยู่ในความถึงพร้อมด้วยการบริจาคนี้จะกล่าวเรื่องวงเล็บดังต่อไปนี้ในกรุงพาราณสีเศรษฐีคนหนึ่งมีทรัพย์80 โกฏให้ทำโรงทาน6แห่งคือที่ประตูเมือง4แห่งที่กลางพระนคร1แห่งที่ประตูนิเวศวงเล็บที่อยู่1แห่งได้สละทรัพย์600,000ให้มหาทานทุกๆวันเขาให้ทานพร่ำสอนบุตรว่าเจ้าอย่าเข้าไปตัดวงทานนี้ของพ่อเสียดังนี้จนตลอดชีวิตในที่สุดแห่งชีวิตบังเกิดเป็นท้าวสักกะแม้บุตรของเขาก็ให้ทานอย่างนั้นเหมือนกันบังเกิดเป็นพระจันทร์บุตรของพระจันทร์นั้นบังเกิดเป็นพระอาทิตย์บุตรของพระอาทิตย์นั้นบังเกิดเป็นพระมาตลีบุตรของพระมาตลีนั้นบังเกิดเป็นปัญจสิกขเทพบุตรบุตรของปัญจสิกขเทพบุตรนั้นได้เป็นเศรษฐีนามว่าโกสิยะมีทรัพย์80 โกฏเหมือนกันโกสิยะเศรษฐีนั้นคิดว่าบิดาและปู่ของเราโง่ทิ้งทรัพย์ที่เกิดมีได้โดยความลำบากเสียเราจะรักษาทรัพย์นั้นไว้จะไม่ให้ทรัพย์อะไรอะไรแก่ใครๆดังนี้แล้วจึงให้รื้อโรงทานเอาไฟเผาเป็นผู้ทั้งกระด้างทั้งตนีเก็บแต่ทรัพย์อย่างเดียวไม่บริโภคด้วยตนวงเล็บทั้งไม่ให้แก่ชนที่ควรให้มีบุตรและภรรยาเป็นต้นก็เศรษฐีนั้นบริโภคข้าวกับรำมีน้ำข้าวเป็นที่สองนุ่งผ้าเนื้อหยาบกั้นร่มที่ทำด้วยใบไม้บนศีรษะไปด้วยรถเก่าซึ่งเทียมด้วยโคแก่ทรัพย์มีจำนวนเท่านั้นของเศรษฐีผู้อัสตบุรุษนั้นกลายเป็นดังผลมะพร้าววงเล็บทั้งเปลือกซึ่งสุนัขได้ด้วยประการดังนี้วันหนึ่งเศรษฐีนั้นเมื่อจะไปสู่ราชสำนักจึงคิดว่าเราจะพาอนุเศรษฐีไปด้วยดังนี้ได้ไปเรือนของเศรษฐีนั้นแล้วในขณะนั้นอนุเศรษฐีกำลังบริโภคข้าวปายาสซึ่งปรุงด้วยเนยข้นเนยใสน้ำผึ้งสุกและน้ำตาลกรวดผงเห็นเศรษฐีนั้นเดินมาลุกขึ้นจากที่นั่งกล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีเชิญท่านมานั่งณที่นี้เราจะบริโภคข้าวปายาสวงเล็บร่วมกันดังนี้เศรษฐีนั้นเห็นข้าวปายาสเท่านั้นก็เกิดมีน้ำลายสอในปากอยากจะบริโภคแท้จริงถึงอย่างนั้นเขาคิดว่าถ้าเราจะบริโภคในเวลาที่อนุเศรษฐีนี้มาเรือนของเราก็จะต้องทำสักการะตอบแทนเมื่อเป็นเช่นนี้ทรัพย์ของเราก็จะหมดเปลืองไปจึงเพียงแต่นั่งเท่านั้นถึงถูกอนุเศรษฐีรบเร้าบ่อยๆก็กล่าวว่าเราบริโภคมาเดี๋ยวนี้อิ่มเสียแล้วดังนี้หาบริโภคไม่ในเวลาที่อนุเศรษฐีบริโภคแล้วมหาเศรษฐีนั้นจึงพาอนุเศรษฐีนั้นไปสู่ราชสำนักแล้วกลับมายังเรือนของตนอีกแม้ถูกความอยากข้าวปายาสบีบคั้นก็ไม่บอกแก่ใครๆเลยเพราะกลัวเสียทรัพย์อดกลั้นความอยากไว้ ได้เกิดเป็นคนเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นโดยลำดับแม้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่บอกเพราะกลัวเสียทรัพย์ต่อมาเป็นคนอิดโรยนอนกกที่นอนแสวถูกภรรยาถามรบเร้าบ่อยเข้าจึงบอกเหตุนั้นนางฟังคำนั้นแล้วจึงกล่าวว่าท่านเป็นคนยากจนหรือดิฉันจะหุงข้าวปายาตให้พอชาวกรุงพาราณสีทั้งหมดเศรษฐีนั้นโกรธเหมือนถูกเขาเอาไม้ฟาดที่ศีรษะกล่าวว่าฉันรู้ดอกว่าหล่อนมีทรัพย์มากถ้าทรัพย์ที่หล่อนนำมาจากเรือนของสกุลมีหล่อนก็จงหุงข้าวปายาตให้แก่ชาวพระนครเถิดภริยากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงข้าวปายาตให้พอแก่คนที่อยู่ในถนนเดียวกันมหาเศรษฐีกล่าวว่าประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้นภรรยากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงให้พอแก่คนที่อยู่ในเรือนฟากละ7ครอบครัวทั้งข้างนี้และข้างนั้นถ้าอย่างนั้นจะหุงให้พอแก่คนใกล้ชิดในเรือนนี้ถ้าอย่างนั้นจะหุงให้พอแก่คนที่เป็นพวกพ้องเท่านั้นมหาเศรษฐีกล่าวว่าประโยชน์อะไรด้วยชนเหล่านั้นเล่าภรรยากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงให้แก่ท่านและดิฉันมหาเศรษฐีกล่าวว่าหล่อนเป็นอะไรข้าวปายาตย่อมไม่ควรแก่หล่อนภรรยากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นดิฉันจะหุงให้พอแก่ท่านเท่านั้นมหาเศรษฐีกล่าวว่าถึงเมื่อหล่อนจะหุงให้แก่ฉันก็อย่าหุงในที่นี้คนเป็นอันมากคอยปองตอบแทนอยู่หล่อนจงให้ข้าวสารแล่งหนึ่งนมสด4ส่วนน้ำตาลกรวดประมาณฝ่ายมือหนึ่งนมใสเต็มขวดหนึ่งน้ำผึ้งประมาณเท่านั้นและภาชนะสำหรับหุงหนึ่งใบฉันจะเข้าไปในป่าแล้วหุงบริโภคในที่นั้นนางได้ทำอย่างนั้นแล้วมหาเศรษฐีนั้นให้คนใช้ถือสิ่งของทั้งหมดนั้นไปป่าให้ก่อเตาที่โคนกอไม้แห่งหนึ่งริมฝั่งแม่น้ำให้ขนฟืนและน้ำมาแล้วส่งคนใช้นั้นไปด้วยกำชับว่าเจ้าจงไปยืนอยู่ที่ทางแห่งหนึ่งพบใครๆเข้าจงให้สัญญาแก่เราในเวลาที่ข้าร้องเรียกจึงค่อยมาดังนี้ก่อไฟหุงข้าวปายาตอยู่คนเดียวในขณะนั้นท้าวสักกะทรงใคร่ครวญถึงวงทานของพระองค์ทรงทราบเหตุนั้นทั้งหมดทรงดำริว่ามหาเศรษฐีนี้เป็นคนตนีตัดวงของเราเสียจักบังเกิดในนรกเราจะให้โอวาทแก่เขาทำให้เป็นคนควรที่จะบังเกิดในที่นี้ตรัสเรียกพระจันทร์เป็นต้นมาเล่าเรื่องทั้งหมดจึงตรัสว่าเราจักไปก่อนในเวลาที่เราขอข้าวปายาตนั่งแล้วพวกท่านพึงทยอยกันมาดังนี้ทรงจำแลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จเข้าไปหามหาเศรษฐีนั้นตรัสถามว่าผู้เจริญทางไปกรุงพาราณสีทางไหนเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าเป็นบ้าหรือไม่รู้จักกระทั่งทางจะไปกรุงพาราณสีอย่ามาทางนี้จงไปทางโน้นท้าวสักกะทำทีเหมือนไม่ทรงได้ยินวงเล็บแซงเสด็จเข้าไปหาเขาถามว่าพูดว่าอะไรนะเศรษฐีนั้นร้องว่าเฮ้ยเจ้าพราหมณ์หนวกมาข้างนี้ทำไมจงไปข้างโน้น ท้าวสักกะตรัสถามว่าผู้เจริญเหตุไฉนท่านจึงร้องควันและไฟยังปรากฏอยู่ท่านกำลังหุงข้าวปายาสที่จะเป็นสถานที่เชื้อเชิญพราหมณ์ในเวลาพวกพราหมณ์บริโภคถึงเราก็จะได้หน่อยหนึ่ง เศรษฐีกล่าวว่าในที่นี้ไม่มีการเชื้อเชิญพราหมณ์จงไปทางอื่น ท้าวสักกะตรัสว่าถ้าอย่างนั้นในเวลาที่ท่านบริโภคเราจะได้หน่อยหนึ่งมหาเศรษฐีกล่าวว่าแม้เม็ดหนึ่งเราก็จักไม่ให้ท่าน ข้าวนี้นิดหน่อยพอยังอัตภาพของเราวงเล็บคนเดียวให้เป็นไปได้ ท้าวสักกะทรงสดับคำนั้นแล้วตรัสว่าบุคคลพึงให้ของน้อยแต่ของน้อยพึงให้ของท่ามกลางแต่ส่วนท่ามกลางอันน้อย พึงให้ของมากแต่ของมากการไม่ให้ไม่ควรโกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่าน ท่านจงให้ทานจงบริโภคและจงขึ้นสู่ทางของพระอริยะผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข บรรดาบทเหล่านั้นบาทคาถาว่าอนุมัชโตมัชกังความว่าพึงแบ่งแม้ของน้อยในท่ามกลางทำเป็นสองส่วนให้เสียส่วนหนึ่งจึงแบ่งในท่ามกลางแม้จากกึ่งหลังที่เหลือจากส่วนหนึ่งนั้นอีกแล้วให้ส่วนหนึ่งทีเดียว บาทคาถาว่าอทานังนุปปัชติความว่าจะให้ของน้อยหรือมากก็ตามเถิดชื่อว่าการไม่ให้ไม่ชอบทานแม้นั้นเท่านั้นมีผลมากโดยแท้ บทว่าตังความว่าเหตุนั้นเราจะพูดกับท่านคือผู้เจริญ บทว่าพุนชะจะความว่า ท่านจงให้ทานด้วยตนเองก็บริโภคด้วยบทว่าอริยมรรคังความว่าท่านจงย่างขึ้นสู่ทางของพระอริยะทั้งหลาย ได้แก่สัตบุรุษมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นผู้ยินดียิ่งในทาน บทว่าเอกาสีความว่าผู้บริโภคแต่คนเดียว บทว่าลัพพเตแปลว่าย่อมได้ เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วกล่าวว่าพราหมณ์ท่านพูดถูกใจจักได้หน่อยหนึ่ง เชิญท่านนั่งลงเถิดดังนี้ท้าวสักกะประทับนั่งแล้วต่อจากนั้นพระจันทร์ก็มาโดยในนั้นเหมือนกันได้กล่าวคาถาว่า ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วบริโภคโภชนะคนเดียวการบูชาของผู้นั้นย่อมไร้ผล ทั้งความเพียรที่ตั้งไว้ก็ไร้ผล โกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุขการทำพลีกรรมในชลาลัยมีสระและแม่น้ำเป็นต้นเพื่อให้เกิดทรัพย์ชื่อว่าการบูชาในคาถานั้นความเพียรที่ตั้งไว้ด้วยสามารถให้เกิดทรัพย์ชื่อว่าความเพียรที่ตั้งไว้ มหาเศรษฐีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งเถิดจักได้หน่อยหนึ่งดังนี้แม้พระจันทร์นั้นก็นั่งแล้วต่อจากนั้นพระอาทิตย์ก็มาโดยในนั้นเหมือนกันกล่าวคาถาว่า ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วไม่บริโภคโภชนะคนเดียว การบูชาของผู้นั้นย่อมมีผลจริงทั้งความเพียรที่เขาตั้งไว้ก็มีผลจริงโกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุขคำที่เหลือเหมือนกับคำก่อนต่อจากนั้นพระมาตลีมากล่าวว่า ผู้ใดเข้าไปใกล้สระทุกแห่งย่อมบูชาในที่มีน้ำมากและที่มีน้ำพอประมาณ ในท่าชื่อโทนะ ในท่าชื่อติมพรุ และห้วงน้ำใหญ่ มีกระแสเชี่ยวถ้าการบูชาในชลาลัยนั้นของผู้นั้นมีผล และความเพียรที่ผู้นั้นตั้งไว้ในชลาลัยนั้นมีผลไซ ผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วไม่บริโภคโภชนะคนเดียวคำวงเล็บหรือผลที่จะพึงกล่าวในผู้นั้นแลย่อมไม่มี โกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่าสรังสัพพังความว่าบุรุษผู้ใดเมื่อทำพลีกรรมแก่อมนุษย์มีนาคและยักษ์เป็นต้นเข้าไปในชลาลัยมีสมุทรสัพพังและสะโบกรณีเป็นต้นสระแห่งใดแห่งหนึ่งแล้วบูชาคือทำพลีกรรมในที่นั้น บทว่าพหุกายะได้แก่ในแม่น้ำบทว่าขยายะได้แก่ในสะโบกรณี บทว่าโทเนคือในท่าชื่อว่าโทนะ บทว่าติมพรุติทัสมิงความว่าและในท่าชื่อว่าติมพรุบทว่ามหามเหความว่าในห้วงแม่น้ำใหญ่ซึ่งมีกระแสเชี่ยวบทว่าอัตระความว่าในชลาลัยทั้งหลายมีสระเป็นต้นเหล่านั้น สัพวเจแปลว่าถ้าว่า บทว่าอัสสะความว่าการบูชาและความเพียรที่ตั้งไว้ของบุรุษนั้นย่อมมีคือย่อมมีผลมีสุขเป็นกำไรย่อมสำเร็จ คำที่จะพึงกล่าวในบุรุษผู้ไม่บริโภคโภชนะคนเดียวในเมื่อแขกคืออาคันตุกะนั่งแล้วย่อมไม่มี คำที่เหลือก็เหมือนกับคำก่อนต่อจากนั้นปัญจสิกขาเทพบุตรมากล่าวว่าผู้ใดเมื่อแขกนั่งแล้วบริโภคโภชนะคนเดียวผู้นั้นชื่อว่ากลืนกินเบ็ดที่มีสายยาวมีที่เกี่ยว โกสิยะเหตุนั้นเราจะบอกท่านละผู้กินคนเดียวย่อมไม่ได้สุข เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วถอนใจอยู่ด้วยความประจวบด้วยทุกข์กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเชิญนั่งจักได้หน่อยหนึ่งดังนี้แม้ปัญจสิกขาเทพบุตรนั้นก็นั่งแล้วเมื่อพราหมณ์ทั้งห้านั้นนั่งแล้วอย่างนี้เศรษฐีก็หุงข้าวปลายาสเสร็จเศรษฐีปลงลงจากเตาแล้วกล่าวว่าพวกท่านจงนำใบไม้มาพราหมณ์เหล่านั้นนั่งอยู่ณที่นั้นนั่นเองเหยียดมือนำเอาใบย่านทรายจากหิมวันตประเทศมา เศรษฐีกล่าวว่าข้าวปายาสที่เราพึงใส่บนใบไม้เหล่านั้นไม่มี จงนำใบตะเคียนมาเถิด พราหมณ์เหล่านั้นนำใบตะเคียนเหล่านั้นมาแล้ว ในใบตะเคียนเหล่านั้นใบหนึ่งหนึ่งได้มีขนาดเท่าโล่ของทหารแล้ว เศรษฐีนั้นได้เอาทัพพีตักข้าวปายาสให้แก่พราหมณ์ทุกคน ในเวลาที่ให้แก่พราหมณ์คนสุดท้ายความพร่องในหม้อไม่ปรากฏเลย เศรษฐีนั้นครั้นให้ข้าวปายาสแก่พราหมณ์เหล่านั้นแล้วก็นั่งถือหม้อแล้ว ขณะนั้นปัญจสิกขาเทพบุตรจำแลงเป็นสุนัขเดินถ่ายปัสสาวะไปข้างหน้าของพราหมณ์เหล่านั้น พราหมณ์ทั้งหลายเอามือปิดข้าวปายาสของตน แม้เศรษฐีก็ปิดอย่างนั้น ก็หยดปัสสาวะตกลงบนหลังมือของเศรษฐีนั้น เศรษฐีนั้นต้องการจะล้างมือกล่าวว่า พวกท่านจงดูหม้อข้าวของเราด้วยนะ จึงลงไปยังแม่น้ำ ขณะนั้นนั่นเองสุนัขได้ถ่ายปัสสาวะลงในหม้อข้าว เศรษฐีนั้นเห็นสุนัขกำลังถ่ายปัสสาวะ ฉวยได้ไม้ท่อนใหญ่ตวาดพลางมาแล้ว สุนัขกลายเป็นสัตว์ขนาดเท่าม้าอาชาใน ไล่ตามเศรษฐีซึ่งวิ่งไปในที่นั้นๆ เศรษฐีนั้นกลัวแต่มรณะภัยจึงเข้าไปหาพวกพราหมณ์ พราหมณ์เหล่านั้นได้พากันเหาะขึ้นไปลอยอยู่บนอากาศ เศรษฐีนั้นเห็นฤทธิ์ของพราหมณ์เหล่านั้นถามว่าพวกท่านเป็นใคร ลำดับนั้นท้าวสักกะตรัสว่าผู้นี้เป็นพระจันทร์ ผู้นี้เป็นพระอาทิตย์ ผู้นี้เป็นพระมาตลี เราคือท้าวสักกะ สุนัขตัวนี้เป็นปัญจสิกขเทพบุตร ดังนี้จึงตรัสวงเล็บอีกว่าพวกเราไม่ใช่มาเพื่อต้องการข้าวปายาสของท่าน แต่ท่านเป็นญาติของพวกเรา บัดนี้ท่านกลายเป็นคนตระหนี่ไปเสียแล้ว ก็ธรรมดาคนตระหนี่ทั้งหลายย่อมบังเกิดในนรก คนไม่ตระหนี่ย่อมบังเกิดในสวรรค์ เพราะฉะนั้นพวกเราก็มาเพราะความกรุณาต่อท่านเท่านั้น เศรษฐีนั้นฟังคำนั้นแล้วมีจิตยินดีว่า ได้ยินว่าเทพเจ้าเหล่านี้หวังประโยชน์ต่อเรา ต้องการจะยกเราให้ขึ้นจากนรก ให้ตั้งอยู่ในสวรรค์ ดังนี้แล้วกล่าวว่า ตั้งแต่วันนี้ไปของแม้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งจากคำข้าวของเราชื่อว่าเราไม่ควรให้ไม่มี อันหนึ่งเราได้แม้น้ำประมาณซองมือไม่ให้วงเล็บแก่ใครๆแล้วจักไม่ดื่มวงเล็บก่อนดังนี้ ได้รับพรในสำนักของท้าวสักกะ ท้าวสักกะทรงทรมานเศรษฐีนั้นผู้รู้ผลของทานประทานศีลห้าแล้วเสด็จไปสู่เทวโลก พร้อมด้วยเทพดามีพระจันทร์เป็นต้น แม้เศรษฐีนั้นเข้าไปพระนครแล้วทูลขอพระบรมราชานุญาตแล้วเป่าประกาศว่าขอชนทั้งหลายจงบรรจุภาชนะที่ตนถือมาถือมาให้เต็มแล้วเอาไปเถิด ดังนี้ให้ทรัพย์แก่พวกยาจกแล้วออกไปขณะนั้นนั่นเอง สร้างบรรณศาลาในระหว่างแม่น้ำคงคาและสระเกิดเองแห่งหนึ่งในด้านทักษิณแต่หิมวันตประเทศ บวชแล้วในที่นั้นช้านานทำกาละแล้วเป็นอุปาติกะเทพบุตรขึ้นรถไพชยนต์ที่ท้าวสักกะทรงส่งไปวงเล็บรับได้ไปยังสำนักท้าวสักกะพร้อมกับพระมาตลีสารถี ท้าวสักกะทรงเห็นเทพบุตรนั้นทรงพอพระทัยได้ประทานพระธิดานามว่าหิริเทวีแก่เทพบุตรนั้น อิสริยศอันหาประมาณไม่ได้เกิดแก่เทพบุตรนั้นแล้วในพุทธุบาทการนี้เทพบุตรนั้นเป็นกุลบุตรในกรุงสาวัตถีฟังเทศนาของพระศาสดาบวชแล้วมีปกติทำให้บริบูรณ์ในศีลถึงพร้อมด้วยคุณคือธุดงค์มีอัธยาศัยในทานยินดียิ่งในทานบำเพ็ญสาราณียธรรมเมื่อปฏิคาหกทั้งหลายมีอยู่แม้จะเป็นผู้อดอาหารก็ยังให้ของที่ตนได้แล้วจนได้ พระศาสดาทรงทำความยินดียิ่งในทานนั้นของเธอให้เป็นอธุปติวงเล็บเหตุเกิดจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุรูปนี้ครั้งก่อนไม่ให้วงเล็บทานเป็นปกติตระหนี่ไม่ให้กระทั่งหยาดน้ำมันด้วยปลายหญ้าเมื่อเป็นเช่นนี้เราจึงทรมานเธอพรรณนาผลทานให้ประดิษฐานอยู่ในทานแล้วเธอทำในใจว่าเราได้น้ำแม้ประมาณซองมือหนึ่งแล้วยังไม่ให้วงเล็บแก่ใครๆแล้วจักไม่ดื่มวงเล็บก่อนดังนี้ได้รับพรในสำนักของเราแล้วเพราะผลแห่งทานนั้นเธอจึงเป็นคนมีอัธยาศัยในทานยินดียิ่งในทานดังนี้แล้วจึงตรัสสุธาโภชนะชาดกในอสีตินิบาตฉะนี้แลเรื่องมัจฉริโกศยเศรษฐีมาในอรรถกถาสุธาโภชนะชาดก